พระเอกเบอร์ต้นช่อง7จะไม่ต่อสัญญาสรุปเรื่องจริงคืออะไร ทำเอาบรรดาแฟนคลับช่อง7แห่สับสนกันยกใหญ่ เพราะล่าสุดวันนี้ 30 พฤศจิกายน มีรายงานออกมาว่าพระเอกเบอร์ต้นๆของช่อง7อย่างแบงค์อาทิตย์เซ็นสัญญาอยู่ภายใต้ชายคาช่อง7 HD มา 7 ปี สัญญาจะหมดสิ้นปีนี้ ปีนี้มีแนวโน้มว่าพระเอกแบงค์อาทิตย์จะไม่ต่อสัญญา ขอไปเป็นนักแสดงอิสระเพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆ งานนี้ก็สร้างความสับสนให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อไม่นานมานี้หนุ่มแบงก์ก็เพิ่งจะแย้มบอกว่าตัวเองนั้นจะต่อสัญญากับทางช่อง โดยหลังจากที่ข่าวลือนี้แพร่ออกไป มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิเช่น พี่แบงค์ยังต่อสัญญานะยังรักช่อง7อยู่ ดาราช่อง7ไปโผล่ช่องวันกันเพียบเลย วันนั้นก็ได้ยินเหมือนว่าเขาจะอยู่ต่อนะ ตอนนี้ก็ยังไม่หมดสัญญาลุ้นอยู่ แล้วอีกอย่างตอนนี้พี่แบงก์ก็มีละครที่ไทยอยู่เลยไม่น่าจะไทยจบเร็วๆนี้อย่างแน่นอน